มีรายงานด่วนเข้ามานะฮะขึ้นด่วนค้างไว้เลยเพราะว่านี่คือสดสดร้อนร้อนจริงๆเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาย้ำนะครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเครื่องบิน ที ห้าสิบ ของกองทัพอากาศ เป็นเครื่องบินรบขับไล่เข้าไปปฏิบัติการโจมตีทิ้งระเบิดใส่คลังอาวุธของเขมรบริเวณโซนด้านหลังภูเขาพนมซอมเปา อำเภอบานันจังหวัดพระตะบองมันจะมีคลิปอยู่ก้อนหนึ่งที่มีเสียงระเบิดและควันสีดำพวยพุ่งออกมาเลย
អូបងប្អូននោះទូហើយបាត់ដំបងអឺពីរគ្រាប់ហើយពីរគ្រាប់បងប្អូនពីរគ្រាប់ហើយដល់កនេះចិត្តចិត្តបឹងរាំងចិត្តបឹងរាំងចយម៉ែណារោយន្តហោះឃើញចិត្តគៀកគៀកក្រុងបាត់ដំបងបងប្អូន
ทิ้งเมื่อไหร่ทิ้งลงไปเมื่อ สิบโมงเช้าที่ผ่านมาเอ๊ะหรือจะเรียกว่าเป็นอุบัติเหตุเหมือนอย่างที่บางประเทศผู้นำเขาบอกว่ามันเกิดอุบัติเหตุ เรา ปะทะกับเขมรแล้วเขมรวางทุ่นระเบิดใส่เรานั่นคืออุบัติเหตุนี่ก็อุบัติเหตุเหมือนกัน นี่ฮะอุบัติเหตุที่ ลูกระเบิดจากอากาศยานของเราเนี่ยทิ้งลงไปใส่ฐานปฏิบัติการทางทหารนะครับย้ำว่าตรงบริเวณหลังเนินเขาในจังหวัดพระตะบองพระตะบองเนี่ยก็อยู่ฝั่งตรงข้ามกับจังหวัดสระแก้วเนี่ยนะฮะ สระแก้วเราติดกับสองจังหวัดคือบันเตียเมียนเจยกับพระตะบอง พอมีข่าวแบบนี้ปั๊บเขมรโอ้โหเคาะกะโหลกกะลาเลยเป่าประกาศบอกว่าทหารไทยทิ้งระเบิดใส่ชุมชนจนต้องอพยพหนีตาย เพจ Facebook ไทยเบอร์มาเรลเวย์ทางรถไฟสายมรณะและเพจนี้เนี่ยข้อมูลเขาแน่นโดยเฉพาะแผนที่พวก Google Earth Google Map แกกลางแผนที่เลยแล้วเขาบอกว่าจุดที่เราทิ้งระเบิดนี่ฮะอยู่ตรงภูเขาลูกนี้ก็คือเมื่อสักครู่เนี่ยชื่อมันอ่านค่อนข้างยากนิดนึงก็คือภูเขาพนมซอมเปา ซึ่ง ด้านหลังมันคือกองบัญชาการทหารม้ายานเกราะของเขมรตั้งอยู่ติดกับภูเขาเลยเปรียบเทียบกับภาพทางขวามือนะฮะ แล้วไอการที่เขมรบอกว่าเราทิ้งระเบิดใส่ชุมชนจนต้องอพยพเนี่ย โคตรมั่วขออภัยนะฮะ นี่คือ Facebook ของไทยเบอร์มาเรลเวย์ลงเอาไว้แบบนี้เพราะชุมชนที่อยู่บริเวณเนินเขาเนี่ยห่างออกไปเท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่ครับ
สี่กิโลเมตร
นิดเดียวเอง
ไม่มีทางที่ ลูกระเบิดนำวิถีของไทยจะทิ้งลงไปแล้วไปเฉี่ยวหรือไปสะเก็ดไปโดนบริเวณชุมชนของชาวบ้านเขมรแน่นอนห่างออกไปสี่กิโลเมตรย้ำว่านี่คือฐานปฏิบัติการเป็นกองบัญชาการทหารม้ายานเกราะของเขมรถึงบอกฮะคุณผู้ชม ว่า เขมรเนี่ยเขาเรียกร้องสันติภาพเขาบอกทุกประเทศเลยบอกสหรัฐอเมริกาบอกมาเลเซียบอกประเทศอื่นๆในอาเซียนอยากได้สันติภาพไม่อยากที่จะต้องทำสงครามแต่ดูสิ่งที่เขาทำว่าเขายังเปิดฉากโจมตีเราและ แน่นอนฮะเมื่อมันมีการปะทะกันเราก็ต้องปกป้องตัวเองเพราะฉะนั้น จี บี ซี การประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชาระดับฝ่ายเลขานุการวันนี้เนี่ยมันถึงจะเป็นตัววัดใจที่ไปประชุมกันที่จันทบุรีนะครับวัดใจว่าเขมรเนี่ยจะเอาสันติภาพหรือจะเอาสิ้นสภาพเพราะทางฝั่งไทยเองพูดชัดเจนนะครับการประชุมครั้งนี้จะมีขึ้น ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ที่จังหวัดจันทบุรีอันนี้คือสามวันเนี่ยเป็นฝ่ายเลขานุการประชุมกำหนดกรอบกันว่าจะคุยกันเรื่องอะไรบ้างและจะให้ระดับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมกับผู้บัญชาการเหล่าทัพ มาคุยกันในวงใหญ่ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม นี่คือไฮไลท์สำคัญที่จะวัดใจเขมรนะครับว่าคุณอยากได้สันติภาพหรือคุณอยากสิ้นสภาพ แล้วการที่เขมรประกาศไปทั่วว่าจะหยุดยิงจะเอาสันติภาพแต่คุณไม่มาคุยกับเรา มันเป็นไปไม่ได้แล้วเราจะไม่ไปคุยกับเขมรบนประเทศที่สาม คุณมีปัญหากับผมก็ต้องคุยกับผม แล้วเงื่อนไขจุดยืนของไทยสามข้อหนึ่งเขมรคุณต้องประกาศว่าจะหยุดยิงก่อน สองการหยุดยิงต้องเกิดขึ้นจริงและต่อเนื่องไม่ใช่แค่การพักรบเหมือนยี่สิบแปดกรกฎาคมหยุดยิงแต่เขมร เข้าใจว่าพักรบซ่องสุมกำลังเสริมฐานบังเกอร์แล้วมาถล่มไทยสิ้นปีอีกรอบและเงื่อนไขที่สามเขมรต้องมาร่วมเก็บกู้ทุ่นระเบิดไอ้ที่คุณฝังฝังเอาไว้อย่าคิดว่าเราไม่รู้ อย่าคิดว่าเราไม่มีหลักฐานเพราะไอ้สมุดจดที่ทหารเขมรจดเอาไว้วาง พี เอ็ม เอ็น สอง ยังไงและวางผังตรงไหนตีตารางมาเป็นตารางเมตรเนี่ย เรายึดได้จากฐานของเขมรอย่าบอกว่าไม่รู้ไปวางตรงไหนเพราะฉะนั้นตบตาใครก็ได้แต่ตบตาประเทศไทยไม่ได้นี่คือภาพรวมนะครับที่จะเกิดขึ้นวันนี้เลยสำหรับการประชุม จี บี ซี ของฝ่ายเลขานุการที่จังหวัดจันทบุรี